ครับก็สวัสดีพี่น้องเด้อมื้อนี้ลุงของเก่าก็สิได้ขอน้ำตาเทียนจากปู่ ว่าเป็นปู่เงินปู่ อ่าหลวงพ่อ คูณนะครับเด้อคูณพันล้านนะครับเด้อ ว่าเป็นหลวง พ่อเงินนะครับเด้อและปู่รวยนะครับเด้อมื้อนี้ลุงของเก่านะครับเด้อ จะมาทำพิธี ขอน้ำตาเทียนนะครับเด้อจากปู่พญานาค โปรดใช้วิจารณญาณนะครับเด้อในการรับชมมื้อนี้ก็ดีนะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้อง เหรียญ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับพี่น้อง ก็นี่คือหลวงปู่ คูณพันล้านนะครับเด้อ คูณพันล้านนะครับเด้อ ก็หลวงปู่รวยนะครับเด้อ นะครับ พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ หลวงพ่อก็จะได้ขอโชคขอลาภนะครับมื้อนี้ อ่าเป็นวันพระ ใหญ่เนาะครับเนาะนี่ก็เป็น อ่าคำหมากของปู่ศรีสุโธแม่ศรีปทุมมานะครับเนาะ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชามหาเตตวันโตธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห ข้าแด่หลวงปู่คูณพันล้านข้าแด่หลวงพ่อเงินข้าแด่หลวงปู่รวย ข้าแด่กายวาจาจิตตังหังวันทาองค์มหาลาโภปู่ศรีสุโธปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทาองค์มหาราชินีแม่ศรีปทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิ ปลาลิตวานเมตตาสวิตาปทันตาวิจิตจิตตาปริตังปนันตุ สัพเพกาเมจลุเปสิริสิขลัตเตจันตลิเกวิมาเนทีเปละเทจะคาเมตลุวนาคาอเนวัตุมเจเตภุมาจายันตุเทวาจลสะ อิสเมยขะคันทปนาคา ติสันตาสันติเกยังมุนิวัจนังสาทโวเมสุนตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมทันตาข้าแด่ลุกขเทวดาข้าแด่องค์ อ่าหลวงพ่อคูณก็ได้หลวงปู่รวยก็ได้หลวงปู่เงิน ก็ได้กายวาจาจิตตังหังวันทาอุมาลาโภปุสีปิโตปุเจมิ ก็ได้กายวาจาจิตตังหังวันทา มหาราชินีมณีวันนี้ผู้ข้าจะขอโศกขอลาภ ให้พี่ให้น้องเพื่อนเสียรีบซี่ได้ เห็นกันนะครับเด้อมื้อนี้ผู้ข้าขอน้ำตาเทียนจากปู่ขอให้ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยเถิดสาธุ สามตัวเด็ดๆเด้อปู่เด้อ อิติปิโสภควาละหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสาธรรมสารถิสตาเทวมนุสานังพุทโธภควา สิสวะคโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาคาลิโกเรปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆัญจาตเลนะนะมามิหังนะมะกาลานุภาเวนะวินาศเมตุ อาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ ยันทุนิมิตังมังคลัญจโยจามนะโพสุกุนัสสัตโตปาภโหตุสุปิรังกันตังพุทธานุภาเวนะเวนัสเมนตุยันทุนิมิตังมังคลัญจโยจามนะโพสุกุนัสสัตโตปาภโหตุสุปิรังกันตัง ธัมมานุภาเวนะเวนัสเมนตุยันตุนิมิตังมังคลัญจโยจามนะโพสุกุนัสสัตโตปาภโห ตุสุปิรังกันตังสังฆานุภาเวนะเวนัสเมนตุภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะเวนัสเมนตุภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะเวนัสเมนตุภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะเวนัสเมนตุ สาธุสาธุ สิโตก็ได้สิตุมาก็ได้ คุณได้หลวงปู่เงินก็ได้หลวงปู่รวย ก็ได้ลูกค้าเทวดาฟ้าเจ้าแผ่นดิน อะไรสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้น บาดาล สิบห้าชั้นดินสิบ สี่ชั้นบาดาลขอให้ ธรรมดานุภาจงได้ เลขได้หวยได้เบอร์ ในลำตัดเทียนในวันนี้วันนี้เลยเถิดสาธุ สาธุ เย้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ รัตนังสังฆังรัตนานังเอตังเมตมังเมสังฆังพุทธวิ อิตวันโตธัมมะปุจามาปัญโยโสตุโต โห อิติโสภควาลังสมาสุโตวิชาสุนะสัมปันโนสุโต โลวิโตอนุตตโรปุริสะธรรมสารติสตาติวัมมะจานังพุทโธภควาติ วากโตภควตาตุโมสันติโกกาลโกอิ ติโกปุญญโกตังอิติโกวิญญติ อันตุนิมิตังมังคลันติโยจามนะโพสุกุนันสุโตปะภะโกตุสุนังตัง อิตานุภาเวนะวินาศเมนตุยัน กรันติโยจามนะโพสุกุนันสุโตปะภะโกตุสุนังตัง ธัมมานุภาเวนะวินาศเมนตุยันตุนิมิตังมังคลันติโยจามนะโพสุกุนันสุโตปะภะโกตุสุนังตัง สังฆานุภาเวนะวินาศเมนตุอิติตาอิตาอิติอิตาอัตตะอะระหังสุขังตะ สมนามิสมาคติยะปะตัง โอมะ อมหังตะติเยรังสุนังตะติ สมนามิสมาคติยะ สุนังยันติ อิติปิโสภควานังสมาสุปโตวิจาตนะสัมปันโนสุปโต โลกวิทูนัตโลปุริสะธรรมสารติสตาเทวมนัสนังพุทโธภควา โลกโตภควาตุโมสันติโตโต โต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 ตังเวติโตวิยังติ เอาละโยจักขิเนโยอัญชลิกลันโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสันติ เอาละโยจักขิเนโยอัญชลิกลันโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสันติ ยันตุนิมิตังมังคลันติโยจามนะโพสุปุณัสสะโตปะภะคะวะตุสุนังกันตัง ตานุภาเวนะวินาศเวนตุยันตุนิมิตังมังคลันติโยจามนะโพสุปุณัสสะโตปะภะคะวะตุสุนังกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาศเวนตุยันตุนิมิตังมังคลัน โย อามนะโพธิกุณสุโตปะโหตุสุนังกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาศเมตุยันตุนิมิตังมังคลันตุโยตามนะโพธิกุณ ปะโหตุสุนังกันตังพุทธานุภาเวนะวินาศเมตุยันตุนิ มังคลันตุโยตามนะโพธิกุณสุโตปะโหตุสุนังกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาศเมตุยันตุนิมิตังมังคลันตุโยตามนะโพธิกุณโตปะโหตุสุนังกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาศเมตุยันตุนิมิตังมังคลันตุโยตามนะโพธิกุณโตปะโหตุสุนังกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาศเมตุยันตุนิมิตังมังคลันตุโยตามนะโพธิกุณโตปะโหตุสุนังกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาศเมตุยันตุนิมิตัง โกอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจุโนสัมปันโนสุโตโลกทูนุตโรปุสสะติ ยะเทวะมุสานังพุทโธภวะติสุปโตพุทธธัมโม โลกาลิโกเอหิโกปะ เอหิโกวิหิติ อาโยปะโยทาทินโยนิสติกลนิโยอนุตตรังปุญญตังโลกัสสะติ วะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชา โนสุโตโลกทูนุตโรปุสสะติจาลิปิสตติวะมุสานังพุทโธภวะติ สุปโตพุทธธัมโมสุโตกาลิโก โลกนังโกตังโกโนติ วะมาโต มาสัมปันโนโลโตนะโก กาลิโกสตาติวะมุสานังพุทโธภวะติ ตังตังสังโกกาลิโก โกนังโกตัง โอ สังฆสันโนโต นะโมพุทธัสสะติสตะ สังโนพุทโธภวะติ ตังโก ตังโก โนโกตังโกโนติ สัมมาสัมพุทธัสสะ โตโต โต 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 ติ ครับพี่น้องก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับเด้อลุงของเก่านะครับ นะครับเด้อใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้อง ลุงของเก่าสามชัยนะครับเด้อได้ ขอน้ำตาเทียนจากปู่นะครับเด้อก็ให้มาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ดีนะครับเด้อเบิ่งเอาพี่น้อง สิเป็นเลขอิหยัง น้องใส่ดุลพินิจนะครับเด้อเพิ่นออกมาได้สวยงามมากนะครับเด้อ ขอพี่ขอน้องนะครับเด้อแฟนเพจ เอฟ ซี ที่ขอมานะครับเนาะ ได้ทำได้เสร็จสิ้นนะครับ ก็เพิ่นปู่เพิ่นให้มาจังซี่เนาะครับเนาะ ก็ใช้วิจารณญาณเราเด้อครับเด้อเบิ่งเอาพี่น้อง จะเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ ลุงของเก่าก็ได้แค่ เป็นผู้สวดแล้วก็ขอพรจากปู่เพิ่นเนาะครับเนาะ นี่คือน้ำตาเทียนนะครับเนาะเป็นสองตัวสามตัวก็ใส่วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับเด้อพี่น้อง ขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้แน่ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อใส่ดุลพินิจของเจ้าของ อ่าขอมาแฟนเพจขอมานะครับเนาะลงก็ มื้อนี้เป็นมื้อสิบห้าค่ำนะครับ อ่า เดือนสี่นะครับเด้อพี่น้อง นี่ครับลุงของเก่า ก็ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณเบิ่งนะครับเด้อว่า เป็นตัวใดเนาะครับเนาะ พี่น้อง ครับ เลขน่าจะเป็นหรือเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะให้พี่ให้น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เพิ่นให้มา ก็เป็นจังซี่แหละครับพี่น้อง อ่าหันเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่คือทางตรงนะครับเด้อที่วางเทียนของลุง ครับ เพิ่นให้สำนี้ก็เอาสำนี้เนาะครับเนาะเทียนก็หยดไหล ผมหยุดสวดเทียนก็หยุดไหลเนาะครับเนาะ ขอฝากพี่น้องแฟนเพจสุขุสุขคนไว้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ เป็นคืนสิบห้าค่ำเนาะครับเนาะลุงได้ทำพี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ แฟนเพจที่ขอกันมาเนาะครับนี่คือตำหนักปู่ ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาของลุงนะครับเนาะก็ยังบ่ทันมีหลังคา หวังว่าวันนี้จะเข้าเต็มๆให้พี่น้องนะครับเนาะได้เบิ่งกัน อ่าได้โชคได้ลาภกันเนาะครับเนาะพี่น้อง อ๋อยังบ่มีหลังคานะครับเด้อ ที่เก่าเวลาเก่านะครับเหมือนเดิมนะครับเด้อ อ่าของลุงของเก่านี่แหละครับพี่น้อง ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไปนี่ ขอให้พี่น้องจง วิจารณญาณนะครับเด้อในการรับชมก็ดีเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง มาเบิ่งกันเนาะครับเนาะจะร่วมสวด ทำพิธีเนาะครับเนาะได้เสร็จสิ้นลงนะครับพี่น้อง นี่ครับเป็นตัวเลขนะครับเด้อเห็นเป็นจังใดเนาะครับเนาะ ให้พี่น้อง เบิ่งเอานะครับเด้อ ครับ แนวใดเนาะครับเนาะ ก็ ใส่วิจารณญาณนะครับเด้อ อ่าถ้าเป็นอ่าคงจะเป็นคือสูตรนะครับเด้อ ตามที่ลุงเห็นนี่เป็นหนึ่งหนึ่งสองเด้อพี่น้อง อ่าตามลุงเบิงเนาะครับเนาะแล้วก็ให้พี่น้องใส่ วิจารณญาณนำเนาะครับเนาะเบิง เป็นหนึ่งสี่หนึ่งสองหรือหนึ่งหนึ่งสองหรือจะเป็น อ่าตัวนั้นน่าจะเป็นเลขสองและเลขหนึ่งได้นะครับเนาะพี่น้องเป็น ใส่วิจารณญาณเอาเด้อครับเด้อในการรับชมในคลิปนี้เนาะครับเนาะ ฝากพี่น้องแฟนเพจไว้ก็แล้วกันเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ ลุงของเก่ากับผมมีอย่างหลายเนาะครับเนาะขอให้พี่น้องเบิ่งมาจนจบคลิปแล้วครับเด้อ สวัสดีครับ